ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้านพนาน หมู่ที่ สิบ ตำบลพระเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ หมู่บ้านพนานมีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น หกร้อยสิบสอง คน มีจำนวนครัวเรือน สองร้อยสิบสี่ ครัวเรือน พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ไร่ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านพนาน บ้านพนานหมู่ที่ สิบ ได้แยกออกมาจากบ้านพนาหมู่ สิบสอง ตำบลพนาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีนายสำเภาอุทธาเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก แยกออกมาเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี บ้านพนานเป็นหมู่บ้านขนาดกลางที่มีประชากรอาศัยอยู่ไม่หนาแน่นเกินไป นับถือศาสนาพุทธ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบเหมาะสำหรับทำการเกษตร และชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นเกษตรกรรม นายทวีศักดิ์พรหมพิมพ์ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกำนันตำบลพะเหลาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักเกณฑ์การพิจารณา หนึ่ง การดำเนินงานภายในหมู่บ้านโดยยึดหลักสำคัญของวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย หนึ่งจุดหนึ่ง การดำเนินงานวิถีประชาธิปไตยของอสปช ชุมชนบ้านพนานหมู่ที่ สิบ ตำบลพะเหลา ยึดหลักกฎหมาย ความมีเหตุผลและสันติวิธี ปฏิบัติตามหลักกฎหมาย ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน หนึ่งจุดสอง สิทธิเสรีภาพทุกคนเท่าเทียมกัน โดยยึดหลักเสียงข้างมากและยอมรับฟังเหตุผลของเสียงข้างน้อย เคารพต่อสิทธิของเสียงข้างน้อย โดยที่ไม่ขัดต่อหลักการถือเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ ตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกันที่มีลักษณะเป็นการยอมรับแบบเอกฉันท์ของประชาชน หนึ่งจุดสาม ความรับผิดชอบและความเสียสละเพื่อส่วนรวม โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ร่วมกันทำให้เกิดความรับผิดชอบต่อสาธารณสมบัติทรัพยากรธรรมชาติ มีความเสียสละและอุทิศตนด้วยความเต็มใจ หนึ่งจุดสี่ การมีส่วนร่วมกิจกรรมทางการเมือง การที่กลุ่มประชาชนภายในชุมชน มีการทำงานร่วมกัน แสดงให้เห็นถึงความต้องการการร่วมความสนใจเข้าร่วม และมีความต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกันทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง เช่น มีการรณรงค์ให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งในทุกระดับ โดยเดินประชาสัมพันธ์พร้อมแจกแผ่นพับ พร้อมแนะนำทำความเข้าใจให้ประชาชนทั่วไป ได้ทราบถึงความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สอง อสปช กำนัน ผู้ใหญ่บ้านกม มีผลงานเชิงประจักษ์ในการพัฒนาวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย และแก้ไขให้เห็นเป็นรูปธรรม และสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง ผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์ อสปช กำนันผู้ใหญ่บ้านกม ในการพัฒนาประชาธิปไตย ในการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรม แก้ไขได้จริง ชุมชนมีกฎหมาย ผู้นำมีความเป็นธรรม เป็นกลาง ยึดหลักความถูกต้องเป็นหลักภายใต้กฎหมาย สร้างความสามัคคีของคนในชุมชน สองจุดหนึ่ง การขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในการบริหารจัดการปัญหาและความต้องการของราษฎรในชุมชน กิจกรรมทำความสะอาดหมู่บ้าน ปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมในชุมชน โดยความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากภาคีเครือข่าย กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะชีวิตที่จำเป็น โดยได้รับความรู้จากวิทยากรจิตอาสา หรือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การขับเคลื่อนกิจกรรมในการบริหารจัดการปัญหาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร โดยมีการจัดทำโครงการประปาหมู่บ้าน การขับเคลื่อนแผนพัฒนาหมู่บ้านกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณี ประเพณีบุญบั้งไฟบุญเดือนหก สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน ร่วมกิจกรรมประเพณีแห่ขันหมากเบงของชาวอำเภอพนา มีความประณีตบรรจงที่แสดงออกในรูปของการประดิษฐ์คิดทำภาชนะบรรจุดอกไม้ไปมอบให้กับผู้อื่น ส่อแสดงถึงภาวะของระดับวัฒนธรรม กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีของอำเภอพนา เพื่อสมทบทุนบูรณวัดที่ทรุดโทรม และสร้างอาคารปฏิบัติธรรม รวมทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรม และเป็นการบำรุงพุทธศาสนา สานต่อประเพณีไทยโบราณ กิจกรรมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการเกษตรในชุมชน ให้ทำการเกษตรอินทรีย์ งดใช้สารเคมีทุกชนิด และปลูกป่าทดแทน กิจกรรมการคัดแยกขยะในชุมชน โดยชุมชนบริหารจัดการเอง มีการอบรมให้ความรู้ในการคัดแยกขยะสี่ประเภท ชุมชนคัดแยกขยะโดยมีทุกครัวเรือนเป็นต้นทาง หนึ่ง ขยะเปียกนำไปเป็นอาหารสัตว์ และนำไปทำน้ำหมักชีวภาพ สอง ขยะมูลฝอย เศษใบไม้ เศษหญ้า นำไปทำปุ๋ยหมักใส่ต้นไม้ สาม ขยะทั่วไป นำมาคัดแยกเป็นขยะรีไซเคิล และนำไปขาย สี่ ขยะอันตราย นำไปทิ้งขยะที่เทศบาลนำมาไว้ให้ โดยจัดเป็นพื้นที่ขยะอันตราย กิจกรรมขยะรักโลก รณรงค์ให้แต่ละครัวเรือนคัดแยกขยะ ขยะเปียกและขยะแห้งออกจากกัน เพื่อลดการใช้พลังงานในการเผาขยะ การมีส่วนร่วมของประชาชนถือเป็นหลักการสากลที่ให้ความสำคัญ และเป็นประเด็นหลักในสังคมไทยให้ความสนใจ เพื่อพัฒนาการเมืองเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาล ที่ภาครัฐจะต้องเปิดโอกาสให้ประชาชน และผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนรับรู้ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ เช่น การประชุมประชาคม เพื่อลงมติในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน การประชุมลงมติของหมู่บ้านในการดำเนินงานหรือแก้ไขปัญหาร่วมกันเป็นต้น สองจุดสอง การพัฒนาวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวอย่างกิจกรรมได้แก่ การแสดงออกถึงความจงรักภักดี เนื่องในวันสำคัญสถาบันหลักของชาติ การรณรงค์ประชาธิปไตยในพื้นที่ สองจุดสาม การดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยเข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ดังนี้ ประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาในการขับเคลื่อน สสปชต โดยมีคณะกรรมการการขับเคลื่อนวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างเสริมองค์ความรู้ที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน ต่อยอดในการสร้างเสริมพัฒนาเครือข่ายพลเมือง และเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ และพัฒนาทักษะในการเป็นพลเมืองวิถีชีวิตประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมหมู่บ้านไม่ขายเสียง หรือกิจกรรมให้ความรู้ตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพอันส่งผลให้ภาคีเครือข่าย ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง และสร้างเสริมการเลือกตั้งที่สุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย สาม อสปช มีการจัดกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรม หนึ่ง เดือน หนึ่ง หมู่บ้าน อย่างเป็นรูปธรรม และมีรายการรายงานผลให้อำเภอทราบอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน ตามแบบรายงานและระยะเวลาที่กำหนด อาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยประจำหมู่บ้าน อสปช จัดกิจกรรมส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรม หนึ่ง เดือน หนึ่ง หมู่บ้าน ในการเทิดทูนและธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ และพัฒนาการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สามจุดหนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมในวันสำคัญเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประเพณีอันดีงาม กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมอำเภอพนา พาดผ้าเบี่ยง ใส่สรงนุ่งซิ่นหมี่ ปูสาดใส่บาตร ศาลหลักเมืองพนา กิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สามจุดสอง การมีจิตสาธารณะ กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดหมู่บ้านและบริเวณวัด กิจกรรมการซ่อมแซมปรับปรุงสาธารณประโยชน์ กิจกรรมปลูกป่า ปล่อยปลาในพื้นที่สาธารณประโยชน์ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา สี่ การดำเนินกิจกรรมในหมู่บ้าน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม สี่จุดหนึ่ง ด้านสนับสนุนการมีส่วนร่วม การมีผู้นำชุมชนเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในการประกอบอาชีพและการดำเนินวิถีชีวิต ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ เห็นประโยชน์ส่วนรวม และมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ผู้นำชุมชนยังมีวิสัยทัศน์มองเห็นความยั่งยืน อยู่ที่การสร้างโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน การปลูกฝังจิตสำนึกและส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับการทำการเกษตรและการทำอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ ลดรายจ่ายให้แก่ครอบครัว ทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การใช้เวทีประชาคมเป็นเวทีสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ทั้งการร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมติดตามการตรวจสอบ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการชี้แจงข่าวสาร ให้การเรียนรู้ รับฟังปัญหา และหาแนวทางการแก้ไขร่วมกัน สี่จุดสอง ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมการทำกิจกรรมการพัฒนาอาชีพ โดยใช้ทรัพยากรในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม มีการบริหารจัดการที่ดี ระบบก่อให้เกิดความยั่งยืนในการพึ่งตนเองของคนในชุมชน เช่น กองทุนหมู่บ้าน และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ให้มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น มีทุนหมุนเวียนพอเพียง สำหรับสมาชิกในชุมชน กู้ยืม และมีการจ่ายคืนเงินปันผลให้กับสมาชิกทุกคน ทำให้คนจนและผู้ด้อยโอกาส ได้มีต้นทุนดอกเบี้ยต่ำ เพียงพอในการนำไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ สนับสนุนให้ครัวเรือนทุกครัวเรือนมีการออมรายเดือน โดยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตชุมชน บ้านพนานหมู่ที่ สิบ สิ้นปีมีเงินปันผล เฉลี่ยเงินคืนและสนับสนุนชุมชนจัดตั้งกลุ่มที่หลากหลายอาชีพ สร้างรายได้ ลดปัญหาการว่างงาน มีงานทำต่อเนื่องตลอดปี มีกิจกรรมเป็นเครื่องมือในการสานความสัมพันธ์ในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมกีฬา กิจกรรมผู้สูงอายุ กิจกรรมรักษาความปลอดภัย กิจกรรมพัฒนาชุมชน เป็นต้น บ้านพนานหมู่สิบ ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินงานบรรลุเป้าหมายผ่านเกณฑ์มาตรฐานอำนาจเจริญ เมือง สาม ดี สาม ปลอด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนดีสุขภาพดีรายได้ดี ปลอดขยะ ปลอดเหล้า ปลอดภัย ระดับดีเด่นอำเภอพนา ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโดยกรมการปกครอง นายทวีศักดิ์พรหมพิมพ์ กำนันตำบลพะเหลา เป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ปฏิบัติการและปราบปรามยาเสพติดอำเภอพนา ห้า ผลงานเชิงประจักษ์ที่ราษฎรใช้หลักประชาธิปไตย เป็นแนวทางในการแก้ไขความขัดแย้ง ให้เกิดความเป็นธรรม เกิดความปรองดองสมานฉันท์ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน ห้าจุดหนึ่ง ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาความเดือดร้อนของประชากรในพื้นที่หมู่ที่ สิบ ตำบลพะเหลา กรณีเจ้าของที่ดินปรับถมที่ดินของตนเองปิดทางน้ำ ซึ่งเดิมเคยไหลผ่านที่ดินทำให้ประชาชนบางส่วน อาจได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขัง เนื่องจากไม่สามารถระบายน้ำดังกล่าวได้ ห้าจุดสอง วิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเชิงประจักษ์ อาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยประจำหมู่บ้าน ร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมมือกันปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน เพื่อหาทางออกในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว และได้ขอมติเสียงส่วนใหญ่ในการสนับสนุน แนวทางการแก้ไขปัญหา ในเบื้องต้นได้มอบหมายให้เทศบาลตำบลพะเหลา ร่วมกับฝ่ายปกครองสำรวจพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาระยะเร่งด่วน ก่อนเข้าสู่ฤดูฝน เพื่อป้องกันความเดือดร้อนที่อาจเกิดขึ้น และเทศบาลตำบลพะเหลา ได้พิจารณาจัดทำโครงการการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อระบายน้ำให้เชื่อมกับแหล่งน้ำสู่ธรรมชาติในระยะต่อไป ทั้งนี้ได้ขอมติเสียงส่วนใหญ่ในการสนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ห้าจุดสาม ผลสัมฤทธิ์ เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ด้วยความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และเน้นความเข้าใจไม่ให้เกิดความขัดแย้งเพื่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ชุมชนบ้านพนานหมู่สิบ ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ มีผลการประเมินชุมชนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชุมชนพัฒนาคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม โดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ